ไกอาเพื่อสุขภาพ
ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ของพวกเรานะคะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาด้านสุขภาพของคนวัยทำงานนะคะ ที่มักเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิมๆซ้ำๆวันนี้มีสมุนไพรเสริมพลังที่เหมาะกับคนวัยทำงานมาฝากกันด้วยนะคะ อันแรกบำรุงกำลังแก้อาการอ่อนเพลียนะคะ สมุนไพรที่ช่วยได้คือโสมเกาหลี สามารถช่วยทำให้ร่างกายคลายความเหนื่อยล้าจากกิจกรรมต่างๆ ได้เพิ่มความกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่ากระชายดำบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยและอาการเหนื่อยล้า เป็นยาอายุวัฒนะเลยนะคะ ถั่งเช่า สารคอไดเซปินในถั่งเช่าจะช่วยให้การไหลเวียนเลือดในร่างกายดีขึ้นนะคะ จะช่วยแก้อาการอ่อนเพลียได้ดีทีเดียวค่ะ 2. การแก้การปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ เราจะใช้เถาวัลย์เปรียง สามารถใช้แก้ปวดเมื่อยในส่วนต่างๆของร่างกายได้ เถาเอ็นอ่อน แก้การปวดเมื่อยเส้นเอ็นและแก้ขัดยอกนะคะ ต่อมาน้ำมันไพลหรือยาหม่องไพลนะคะ ใช้ถูคลายกล้ามเนื้อ ต้องนวดหลังจากการเกิดอาการอักเสบแล้ว 48 ชั่วโมง เพื่อช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนเฉพาะจุดให้ดีขึ้นนะคะ 3. บำรุงสมองเสริมความจำนะคะ จะมีแปะก๊วยช่วยทำให้มีสมาธิและเพิ่มความจำได้ดีค่ะ ถั่วดาวอินคา น้ำมันโอเมก้า 3 6 9 จากถั่วดาวอินคาจะช่วยบำรุงสมองนะคะ อันสุดท้ายนะคะ ใบบัวบกจะช่วยบำรุงสมองป้องกันการเอาเป็นอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะ 4. บำรุงสายตา ดอกดาวเรืองจะช่วยบำรุงสายตา จากพืชมีสีจะช่วยป้องกันการเสื่อมของจอประสาทได้นะคะบีเบอรี่มีสรรพคุณโดดเด่นในการบำรุงสายตาช่วยคลายความเหนื่อยล้าของดวงตาได้ด้วยนะคะ 5. ท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยจุกเสียดขมิ้นชัน เคอร์คิวมินในขมิ้นชันจะแก้ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดและช่วยขับลมได้นะคะ ขิงช่วยปรับสมดุลให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น และสามารถแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะ กระชายลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียด แก้ปวดมวนท้องขับลมนะคะ พริกไทยจะช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นจุกเสียดและขับลมในลำไส้ให้ผายเรอ ช่วยในการเจริญอาหารได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ในเรื่องของการนอนหลับนะคะขี้เหล็กจะช่วยทำให้นอนหลับสบาย แก้อาการนอนไม่หลับ ผ่อนคลายความกังวล กลีบบัวแดงหรือบัวหลวงนะคะ จะช่วยทำให้นอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนใช้สมุนไพรควรศึกษาวิธีและปริมาณการใช้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายค่ะ และไม่ควรใช้สมุนไพรติดต่อกันนานเกินไปนะคะ
ไกอาเพื่อสุขภาพ